สวัสดีครับพบกับผมสุภาพบุรุษซอยหนึ่ง
Cooking Mama.
ครั้งหนึ่งผมเคย stream เกมนะครับ แล้วก็ถามคนดูว่าอยากเห็นผมทำคอนเทนต์แบบไหน มีคนคอมเมนต์คนหนึ่งว่าอยากเห็นพี่ทำรายการอาหารนะครับ ก็คือให้ผมไปทำอาหารในชีวิตจริงนะครับ เพราะว่าเขาต้องทำอาหารกินเองนะครับ แล้วเขาก็เบื่อไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะฮะ แต่ประเด็นคือพี่ทำอาหารไม่เป็นนะฮะ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าชายคนนี้เขาจัดการได้ทุกอย่าง เราจะมาทำอาหารในเกมกันนะครับผม ซึ่งผมเลือกมาแล้วกับเกม Cooking Mama นะครับ หรืออาหารรสมือแม่ของเรานะ เกมนี้นะฮะเราสามารถทำอาหารได้นะครับ แล้วก็ผมลองมาเล่นมานิดนึงนะครับ เราสามารถทำได้แบบเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้เลย สามารถทำได้นะครับ เราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาสนุกกับการทำอาหารของคุณแม่กันดีกว่านะครับ และเมนูแรกของรายการเชฟหนึ่งพา ของเราก็คือสเต็ก ปลาสเปซเปกลิงนะครับผม โอเค เริ่มแรกนะครับ เราตัดส่วนผสมนะฮะ นี่ครับ เข้าไปนะครับ ก็ หัวหอมนะครับ เราผ่าส่วนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนอาท้าย จากนั้นเราก็ผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็ปอกเปลือกอ่าหอมให้ขาวแบบนี้นะฮะ นี่ จากนั้นเราก็อ่า หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆนะครับ ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งของอ่า หัวหอมนะครับ ครึ่งลูกนะฮะ แล้วก็เทใส่จานให้เรียบร้อย นี่จะได้หัวหอมสวยๆแบบนี้ครับขาวๆแบบนี้นะฮะ
Wow! Even better than Mama!
จากนั้นเราก็ทำการ เอาหัวหอมไปผัดนะครับผม ระวังอย่าให้ไฟไหม้นะครับ เราใส่หัวหอมเข้าไป ใช้ไฟประมาณกลางถึงอ่อนนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ทอดให้มันเป็นสีเหลืองเกรียมออกทองๆนะครับ อย่าให้อ่าไหม้นะครับ ระวังคนไว้นะครับ นี่นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วสีประมาณนี้นะครับ สีประมาณนี้ครับ อื้อหือกลิ่นหอมหอมนะฮะ นี่ครับทอดไป นี่สีประมาณนี้ครับ ให้ให้สีประมาณนี้ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลย รีบปิดนะครับ เดี๋ยวไหม้ครับ อย่าให้เป็นสีน้ำตาลนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการสับเนื้อนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับ เขาจะใช้เนื้อวัวนะครับ ถ้าเราไม่ทานเนื้อวัวเราสามารถใช้ เนื้อหมูได้ครับ และถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องโม่แบบนี้นะครับ เราสามารถไปซื้อเนื้อหมูโม่มาได้เลยครับ ตามตลาดมีมากมายครับ นี่ขั้นตอนนี้ สำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อนะครับ เนื้อก็สามารถใช้เนื้อหมูได้ แล้วก็ใครไม่มีเครื่องโม่สามารถ ให้ทางร้านโม่ให้ครับ ตามตลาดมีไปหมดเลยครับ เนื้อหมูโม่อันนี้ มาเนี่ยอืม หลังจากที่เราได้เนื้อโม่มานะครับเราก็จะทำการนวดเนื้อกันนะครับผม ใส่หอมเจียวนะครับก็คือไอ กระเทียมที่เรา ทอดมานะครับเอาไปเทกับเนื้อหมูของเรานะครับนี่แล้วก็อ่านวดมันให้เข้ากันนะครับให้มันเนื้อผสมกันนะครับเข้ากันให้ไอ กระเทียมไหนวะหัวหอมนะครับเป็น เป็นเนื้ออยู่ข้างในนะครับเราก็นวดไปครับนี่ครับ นวดไปเลย เสร็จสิ้นนะตัวนี้ อ้าวทำไมกูได้แค่สองคะแนนนะโอ้ยนวดช้าไปหน่อยต้องนวดให้เนื้อมันฟูนกว่านี้นะครับ จากนั้นเราก็ปั้นให้เป็นรูปนะครับผมโอเค สวย หยิบมาครับแล้วก็คอยดูปั้นให้เป็นรูป จริงๆเราไม่ต้องโยนแบบในเกมก็ได้ครับเราแค่ปั้นอ่ารูปให้เป็นแบนๆก็พอนะ <laughs> ผิดนิ้ว เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน นี่ครับปั้นให้เป็นลูกแบนๆนะครับ เลยเลย โหใช้หลายหลายอันนะน่าเขาทอดหลายชิ้นนะครับ สำหรับใครที่ทอดอ่าชิ้นเดียวก็ หมูประมาณกี่ กิโลก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ไม่รู้ส่วนผสมแบบไม่รู้สัดส่วนนะครับ ก็ลองไปทำกันได้นะครับลองประยุกต์ไปทำกันได้นะครับ ปั้นแบนๆนะครับ เราปั้นเป็นกลมๆเสร็จแล้วก็ เราเอาเนื้ออ่า อะไรวะกระเทียมผสมไม่ยากนะฮะดูอย่างเมนูแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ อ่าผัดครับ ทำตามที่สอนครับ อ่าเขย่าอ่ากระทะนะครับวันนี้ใช้ไฟประมาณไฟไหนไม่รู้ครับแล้วก็กดนะครับเอาตะหลิวกด อืมจากนั้นเราก็ อ่าทำอะไรอ่ะ สวยเพื่อนเอ้า อะไรเนี่ยอ๋อกลับด้านครับกลับด้านมันสามารถใช้ตะกิ่วเอ่อตะกิ่วเฉยตะหลิวกลับได้นะครับแล้วจากนี้ก็เพิ่มไฟ แล้วก็ไฟร้อนครับตรงนี้ ทอดให้เนื้อสุกนะครับทอดให้เนื้อสุกก็พอตรงนี้ครับ มันมันแล้วอืม ลดไฟอีก ลองไปดูทำดูกันได้นะครับ ก็คือทอดยังไงก็ได้ครับให้มันเนื้อสุกอ่ะตอนเนี้ยโอเค แล้วก็คอยหมั่นกลับด้านนะครับให้เนื้อมันสวยงามแบบนี้เป็นสีน้ำตาลเข้ม เรียบร้อยนะและเมนูแรกของเราฮะ เนื้อสเต็กเจียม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 นะครับผม นี่เลย สเต็กซาบิวรี่นะครับ <laughs> ผิดไปหนึ่งขั้นตอนโอ้ยได้สองดาวเลย เมนูนะครับทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ อร่อยด้วยนะครับ นี่เราสามารถหาซอสหรือหาเครื่องเคียงมาใส่นะครับ แล้วใส่ซอสไปได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า มันเอ่อเขาไม่ปรุงใส่เกลือใส่อะไรนิดนึงเลยเลยนะครับเราอาจจะไปใส่ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมชอบ เนื้อที่มันแบบโรยเกลือนะครับ มันแบบเออ โอเคครับแม่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการ เชฟหนึ่งพานะครับผมเราจะพาทุกคนมาทำอาหารกันทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงนะครับ สามารถมาติดตามคลิปได้นะครับ มีรายการอาหารมีมากมายนะครับ แม่ต่อไปเราอาจจะทำอาหารอื่นๆกันนะครับ แล้วรอปลดล็อกกันนะฮะทุกคนให้ผมทำอาหารอะไรก็สามารถ request มาได้นะครับ แต่เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับอ่าศุกร์ละเมนูนะครับผมหวังว่าจะเป็นไอเดียในการทำอาหารให้กับคนดูทุกๆคนนะครับ ใครที่สนใจอยากทำอาหารก็ลองประยุกต์มาทำกันได้นะครับ แล้วก็ใครสนใจอยากเล่นก็มาเล่นโหลดเล่นกันได้นะครับสำหรับเกม อ่า Cooking Mama นะครับ หรือครัวของคุณแม่ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงที่เข้ามาดูเราถึงตอนนี้เลยครับ วันนี้ก็สนุกมากนะครับ ใครที่ชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมได้อันนี้ก็เจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการบ๊ายบายครับ